สื่อมวลชนนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ได้มอบหมายให้
เดี๋ยว เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อมพร้อมแล้วบอกนะครับ
ไหนช่องไหนช้าบอก
พร้อมไหมครับ
สื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ ที่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการจับกุมนะครับน้ำมันเถื่อนในครั้งนี้ ซึ่งผมอยากจะเรียนว่าหลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่ได้มอบหมายให้ เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่นะครับ ที่ทำงานเนี่ยทั้งชุดสอบสวนนะครับ ทั้งชุดจับกุมแล้วก็ชุดตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยได้มาให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วเนี่ย ก็อยากจะนำเรียนเพิ่มเติมว่าเมื่อวานได้เข้าไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เกี่ยวกับความคืบหน้า นะครับ ทางคดีแล้วก็การตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด และท่านนายกก็ย้ำให้ทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ เอาผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เป็นประชาชนนะครับ เป็นคนที่อยู่นอกประเทศ หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปมีเอี่ยวนะครับ หรือเจ้าหน้าที่ส่วนราชการอื่นเนี่ย นะครับ เราก็จะดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับ ก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าเรื่องนี้ ทำเต็มที่ นะครับ โดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยทั้งในหมวกของผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามน้ำมันเถื่อน และในหมวกของจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะก็คงจะเป็นหลักประกันยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ และสื่อมวลชนได้เชื่อมั่นได้ว่าผมคงไม่เอา สิ่งที่ผมสั่งสั่งสมมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ มาเสียหายกับเรื่องพวกนี้นะครับ ผมก็ยืนยันว่าเราจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ยืนยันว่า เรื่องการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยในเรื่องของน้ำมันเถื่อนปัจจุบันเนี่ยนะผมไม่มีนโยบายนะครับ ผมไม่ผมไม่มีนโยบายเลย นะพี่น้องจะเห็นได้ว่าภาษีจากการจัดเก็บน้ำมันเนี่ยตั้งแต่ผมมารับผิดชอบเนี่ยและรับนโยบายจากรัฐบาลมาเนี่ย เราเก็บภาษีได้สูงขึ้น นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละเดือนเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าน้ำมันเถื่อนเนี่ยมันเข้ามาสู่ในระบบน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็บริโภคน้ำมันที่ถูกกฎหมายมากขึ้นทำให้รัฐเนี่ยจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น อันนี้คือคือตัวชี้วัดที่ที่ผมยืนยันกับพวกเราทุกคนได้ว่า ศูนย์ปราบน้ำมันเถื่อนเนี่ยทำงานหน้าที่อย่างในชุดปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ย ก็รับนโยบายในเรื่องการทำงานอย่างตรงไปตรงมาเช่นเดียวกัน แต่ผมเรียนเพิ่มเติมว่าในเรื่องของการ ป้องกันการลักลอบขนน้ำมันทางบกเนี่ย นะครับ วันนี้ได้เชิญผู้ประกอบการมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขอตารางรถขนส่งน้ำมันเนี่ย ในทุกเส้นทาง นะครับ และเราก็กำหนดว่าเมื่อรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยออกจากถังน้ำมันแล้วเนี่ย จะต้องไปผ่านจุดชั่งน้ำหนักของกรมทางหลวง กี่จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยกรมทางหลวงจะรายงานมาที่เรา น้ำมันออกจากต้นทาง หนึ่งพัน ลิตรสมมุตินะครับ มาถึงด่านที่หนึ่งเนี่ย ยังครบ หนึ่งพัน ลิตรไหม ระยะเวลาที่ใช้จากต้นทางสมมุติควรจะต้องเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง นะถ้ามันหายไปนานเกินไปก็แสดงว่ามีการจอดรถนะครับ แล้วก็ยักยอกนะขนถ่ายน้ำมันออกไปจำหน่าย นะก็จะทำให้เราตรวจสอบได้ทั้งเรื่องของระยะทางแล้วก็เรื่องของน้ำหนักเรื่องของเวลา นะในทางในขณะเดียวกันครับทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ได้เอาระบบ จี พี เอส ของรถน้ำมันเนี่ยของทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศเนี่ยส่งข้อมูลมาให้เราแล้ว เพราะนั้นเราจะมอนิเตอร์นะครับทั้ง จี พี เอส เพื่อดูว่ารถออกนอกเส้นทางหรือไม่ นะเราจะดูเรื่องของระยะเวลาว่าเหมาะสมไหมอาจจะขับรถมา จี พี เอส ไปหยุด คนคนขับรถอาจจะบอกว่าเหนื่อยล้าต้องการที่จะพักนะครับเราก็จะมีชุดเข้าไปดูว่าจริงไหมมันสมเหตุสมผลไหมออกมาระยะทางแค่นี้พักแล้ว นะมีเหตุที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการยักย้ายถ่ายเทน้ำมันไหม นะเมื่อมาถึงด่านชั่งแต่ละด่านเนี่ยนะก็จะรายงานน้ำหนักมาที่เราไปจนถึงปลายทาง นะครับเพราะฉะนั้นผมผมพยายามที่จะซีลเรื่องน้ำมันเถื่อนเนี่ยทั้งทางบกและทางทะเลนะครับอย่างจริงจังแล้วก็เต็มที่ครับ
ส่วนประเด็นที่ว่าตัวท่านเองมีรายชื่อก็ไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการแชท ที่มันหลุดออกมานะตรงนี้ท่านจะชี้แจงยังไงครับท่าน
ก็ผมเป็นคนสั่งให้สั่งให้ไปจับกุมอ่ะ แล้วผมก็เป็นคนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาก็รู้ว่าผมเป็นคนสั่งว่าผมบอกแล้วว่า ผมคุมต้องไม่มี ผมผมให้นโยบายชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่มารับผิดชอบ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามนโยบายเนี่ยก็ต้องถูกลงโทษเป็นธรรมดาก็ต้องให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ แต่เขาก็ต้องเอาไปอ้างอยู่แล้วว่าผมเป็นคนสั่งเพราะผมเป็นคนสั่งจริงๆ
หมายความว่าในในแชทนั้นน่ะมันเป็นการคุยกันเรื่องอะไร
อ๋อผมไม่ได้ดูในรายละเอียดของแชทนะครับแต่ลูกน้องเนี่ยรายงานว่ามีการอ้างอิงว่าผมเนี่ยเป็นคนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ผมอันนี้ผมทราบ
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากอะไรคนที่ถูกท่านสั่งเนี่ยเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหรือว่ามีการทำงานไม่
ยังยังยังต้องขอตรวจสอบก่อนได้ไหมครับตอนนี้ทางสอบสวนกลางเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวตรวจสอบผลยังไงเนี่ยผมจะชี้แจงให้พวกเราทราบครับ
โดยเฉพาะคนที่สนทนากับอีกฝ่ายหนึ่งนะท่านเป็นคนสั่งให้ออก
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ผมสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
สั่งสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในชุดของชุดสปน หรือว่าในส่วนของของที่เขาประจำหน้าที่เดิมอยู่
ของสปนมครับคือคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับสปนมเนี่ยมันจะเป็นการจัดชุดปฏิบัติการ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเอาคนที่อาจจะมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถหรือเคยเป็นชุดปนมก่อนเนี่ยมาทำงานแล้วก็ออกคำสั่งเป็นชุด ผมก็ให้นโยบายไปแล้วว่าขอให้คัดคนที่ใจซื่อมือสะอาดนะตรงไปตรงมาเพื่อที่จะรับนโยบายผมไปทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันอันนี้ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเอาคนใหม่มาทำนะครับ
แสดงว่าคนที่ถูกให้ท่านให้ออกเนี่ยน่าจะปฏิบัติหน้าที่
ให้หยุดให้หยุดครับไม่ได้ให้ออก
ให้ให้หยุดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแสดงว่ามีกลิ่นอายที่ไม่เหมาะสมกับการทำงานน้ำมันเถื่อน
อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่ามีกลิ่นอายไม่เหมาะสมนะครับบอกแล้วผมต้องคัดคนที่ดีที่สุดที่ผมไว้ใจได้ นะผมเน้นเรื่องใจซื่อมือสะอาดเอางี้ก็แล้วกัน
แต่ในการสนทนาของแชทน่ะลักษณะมันเหมือนเรียกเรียกสตังค์กันอยู่ แสดงว่าที่ผ่านมามันชุดไอ้น้ำมันเถื่อนเนี่ยมันมีการเรียกสตังค์จากผู้ประกอบการ
ผมผมตอบเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยขอเวลาให้คณะทำงานนะกรรมการของสอบสวนกลางเขาทำงานก่อน นะส่วนที่สองเนี่ย สมัยก่อนมีไม่มีผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้รับผิดชอบนะถ้าผมพูดไปเนี่ยก็เหมือนผมไปไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงแล้วไปพูดมันก็จะเกิดความเสียหายกับคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นผมขอรอให้คณะกรรมการเขาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ใครมีข้อมูลอะไรเนี่ยส่งมาให้ผมให้หมดเลยนะตอนนี้ผมก็ให้รวบรวมจากสื่อที่ออกมาเนี่ยทุกช่องเลยครับที่อาจจะมีข้อมูลที่ผมยังไม่มีอยู่ในมือเพื่อส่งให้คณะกรรมการเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องมีความกระจ่างขึ้นมา
แต่คณะกรรมการที่ท่านระบุเนี่ยมันเป็นคณะกรรมการในบชกด้วยกันแต่ตัวละครที่อยู่ในแชทเนี่ยมันก็อยู่ในบชกซะส่วนใหญ่และความโปร่งใสมันจะได้รับเป็นยังไง
ท่านท่านท่านรุนเกียรติปานแก้วมาเลยครับ ถ้าไว้ใจก็ให้เวลาเขาทำงานนิดนึงถ้าไม่ดีผมเปลี่ยนแน่ ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะถ้าถ้าช่วยเหลือกันนะครับหรือว่าปกปิด ผมเปลี่ยนประธานกรรมการแน่แล้วถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวผมจะเอาเจเลลงสอบเอง
ณตอนนี้ก็คือให้ทางชุดบชกรับผิดชอบโดยท่านรองจรูญเกียรติแต่ในส่วนของชุดอื่นยังไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบใช่ไหมท่าน
ชุดอื่นหมายความว่าไงครับ
หมายถึงชุดทะเลหรือว่าชุดของ
เดี๋ยวผมขอให้ต้นสังกัดเขาทำงานก่อนครับ ให้ให้โอกาสเขาทำงานก่อน นะเขามีหน้าที่ต้องเก็บกวาดบ้านเขาให้เขาได้ทำงานก่อนถ้าถ้าเก็บกวาดบ้านไม่ดีเดี๋ยวผมลงเอง นะครับ
และในประเด็นที่อา อัยการตั้งข้อสังเกตว่าการจับกุมของชุดน้ำมันเถื่อนตั้งแต่ปีแรกห้าลำยี่สิบแปดท่านน่ะ มันไม่ถูกต้องตรงนี้ท่านจะชี้แจงได้ไหม
ถูกต้องนี่ครับไม่ถูกต้องจะจับได้ไงครับ
ลักษณะก็คือ
เมื่อวานเขาชี้แจงแล้วไม่ใช่เหรอมันมีพรบขยายอำนาจในเขตน่านน้ำ เมื่อวานได้ชี้แจงไปแล้วนี่ครับ
แต่ความชัดเจนก็คือทางอัยการเขาจะติงว่าพรบขยายอำนาจน่านน้ำน่ะมันไม่สามารถที่จะ เอามาเอามาเอาเอามาใช้ในการจับกุมได้
เดี๋ยวรอดูพยานหลักฐานที่ตำรวจมีก่อนครับผมมั่นใจ รอดูพยานหลักฐานของผมก่อน
ตำรวจก็เห็นอีกมุมหนึ่งกับอัยการใช่ไหม
ผมมีทั้งตำรวจนะมีทั้งพยานบุคคล นะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายน้ำมันเนี่ยนะหลักฐานผมก็ค่อนข้างเยอะ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
แต่แต่ในส่วนของอัยการบอกว่าสำนวนเนี่ยถ้าทำขึ้นไปในฐานะที่เป็นคดีนอกราชเนี่ยมันอาจจะถูกอสสเนี่ยยกเลิกหรือว่าสั่งไม่ฟ้อง
ก็อันนั้นขอให้ทางอัยการได้เห็นข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่าคดีนี้ยังอยู่ระหว่างสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเมื่อเราสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานได้ครบถ้วนแล้วเนี่ยทางผู้รับผิดชอบก็จะไปพูดคุยกับพนักงานอัยการแต่เพื่อวางแนวทางในการทำงานร่วมกันอะไรที่ยังเป็นปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยผมว่าทางพนักงานสอบสวนที่เรามอบหมายไว้แล้วเนี่ยกับอัยการเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ต้องหาทางออกด้วยกันครับ
แต่สุดท้ายตอนเนี้ยทางอัยการเห็นอย่างหนึ่งตำรวจเห็นอย่างเนี่ยเราจะหาจุดสมดุลตรงไหนที่ว่าให้คดีเนี้ยมันสามารถจับกุมผู้ที่ก่อกระทำความผิดได้ท่าน
คือหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีความเห็นแย้งอดีมันจะทำให้เราทำงานได้รอบคอบมากขึ้น นะก่อนที่สำนวนจะไปสู่ศาล นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ทางอัยการเนี่ยให้ข้อสังเกตมาหลายเรื่องเนี่ยก็ทำให้พนักงานสอบสวนผมเนี่ยจะต้องทำงานที่รอบคอบขึ้นแล้วก็ตอบคำถามที่พนักงานอัยการ ให้เป็นไปด้วยเหตุและผลและด้วยหลักกฎหมายเพื่อที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ได้ทั้งหมดครับ
แสดงว่าตำรวจก็มั่นใจในในเรื่องของข้อกฎหมายในเรื่องของพยานหลักฐานที่มีการจับกุมตั้งแต่แรกสามารถเอาผิดกับผู้บงการได้
มั่นใจมากครับ ผมมั่นใจมากเพราะผมเห็นพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
โดยเฉพาะเป็นตัวการใหญ่อยู่นอกประเทศเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีความส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้ห้าห้าลำแรกและสามลำที่มีการหายไหม
เอาอย่างนี้นะครับผมผมยืนยันในพยานหลักฐานผมมีความชัดเจนมากเดี๋ยวผมพูดทั้งหมดไม่ได้เดี๋ยวมันจะเสียหายรูปคดีนะครับ นะเอาเป็นว่าผมผมมั่นใจผมดำเนินคดีได้ผมเอาผู้ทำผิดมาลงโทษได้
แต่ปัญหาก็คือณตอนนี้ตัวผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าอ้างอิงเนี่ยอยู่ต่างประเทศตรงนี้เราต้องมีการประสานกันยังไง
มันมีกระบวนการทำงานอยู่แล้วครับ เรามีเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนมีอะไรต่างๆหลายอย่าง จริงๆการการทำงานครั้งนี้ที่เราสำเร็จผลส่วนหนึ่งเนี่ย ท่านพลตำรวจโทวันวีระเนี่ยเป็นผู้ช่วยอธิบดีของตำรวจกัมพูชาก็ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องการกดดันครั้งนี้ด้วยนะครับคือเราทำงานร่วมกันกับทางต่างประเทศอยู่แล้ว
แสดงว่าโอกาสที่จะมีการออกหมายจับตัวผู้บงการและผู้ซึ่งเกี่ยวข้องมีความเป็นไปได้สูง
มั่นใจครับ ผมมั่นใจ
สามารถออกได้ใช่ไหมครับ
ผมมั่นใจครับ
จะถามเรื่องเรือเทนาที่ดูดน้ำมันจากเรือสามลำไปครับตอนนี้เราติดตาม
จากเรือเนี่ยมันอยู่ไกล นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างกระบวนการที่เราจะสืบสวนขยายผลและถ้าเราจับได้ผมก็จะเอาเรือไปจับอีก จะไปกวาดมาให้หมดเลย
ตอนนี้ยังอยู่ด้านน้ำกัมพูชาครับเรือเทนา
ผมไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับแต่ก็อยู่ในไม่ได้อยู่ในน่านน้ำไทยอ่ะ คือถ้าจับได้ผมจับหมดเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ปีนี้ ตำรวจน้ำก็ขับเคลื่อนเต็มที่อะครับ
แต่การที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าศูนย์สปนนะฮะ ในเราจะแก้ไขไปถึงในอดีตไหมที่ว่าชุดน้ำมันเถื่อนเนี่ยลักษณะอาจจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับผู้ประกอบการท่านเนี่ยวางนโยบายในจุดนี้ยังไงบ้าง
ยุคผมต้องไม่มี เอางี้ยุคผมต้องไม่มี นะแต่กรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนะจากข้อมูลต่างๆที่สื่อได้ถามเมื่อสักครู่เนี่ยถ้ามันไปพาดพิงถึงใครเนี่ยก็เป็นเรื่องของกรรมการนะที่เขาก็ต้องไปแสวงหาข้อเท็จจริงพยานหลักฐานว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้ามันจริงคณะกรรมการไม่ทำอะไรก็โดนละเว้นหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน นะครับ
ตอนนี้ท่านยังมีความไว้วางใจกับชุดนะครับว่าอ่าแกก็เหมือนกันจะแสดงความบริสุทธิ์ว่า มีมีเพื่อนรุ่นเข้าไปเกี่ยวข้องบางส่วนอยากให้มีการเปลี่ยนได้ทำงานคณะกรรมการตรงนี้ก็ยังดีแต่ใช้ชุดนี้
ผมผมผมยังยืนยันนะครับ
มีข้อมูลครับจากท่านสสชัยชนะเดชเดโชนะครับสสนครเขาบอกว่ามีกลุ่ม กระบวนการค้าน้ำมันเป็นอีกกลุ่มที่ใหญ่ไม่แพ้กันตรงนี้นะฮะซึ่งจะอาละวาดแล้วก็ปล่อยน้ำมันเถื่อนแถวปากพนังนครแล้วก็มีนายตำรวจน้ำระดับรองผู้กำกับสอเสือตัวย่อไปเกี่ยวข้องให้ข้อมูลแบบนี้ท่านได้รับทราบข้อมูลตรงนี้อย่างว่าจะไปขอข้อมูลจะดำเนินการยังไง
ผมทราบแล้วครับ เรื่องที่ปากพนังนี่ไปกดดันมาเดือนหนึ่งแล้วครับ เอาทีมกองปราบลงไปกดดันมาเดือนหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ตรวจเรือตรวจอะไรหมดแล้วที่ ทราบว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันเถื่อนเนี่ย ได้ข้อมูลมาหมดแล้วครับและตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการในเรื่องของการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
แสดงว่ามีจริงรายใหญ่ขนาดไหน
ไม่ <coughs> ใหญ่หรอกครับไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมาย
ถ้าเทียบกับเสี่ยโจ้ที่ระดับ
ผมไม่รู้ว่าใครระดับไหนนะครับใครผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมาย ไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กผิดก็คือผิดครับ
แสดงว่าคือข้อมูลของท่านมีมาก่อนที่สสจะให้ข้อมูลแล้วอยู่ระหว่างติดตามดำเนินการ
สสก็ให้ข้อมูลมาทางผมนะครับคือ ผมคุมปนมเนี่ยผมเอาสมาคมประมงมาเป็นกรรมการด้วยแต่เพราะฉะนั้นตัวสมาคมประมงเองเนี่ยก็จะเป็นคนให้ข้อมูลกับผม ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่ปากพนังเนี่ย สมาคมก็บอกว่าเอ๊ะหมู่เนี้ยปลาทูมันเข้าเยอะทางปากพนัง นะเรือมันก็เริ่มเอาน้ำมันเถื่อนมาขายให้กับเรือประมงแล้วเรือประมงจะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าฝั่งมันจะได้มีเรือไปรับอะไรต่างผมก็ลงให้ข้อมูลแล้วผมก็จับกุมหมด นะครับมันมันก็ทำให้เราเปิดรับข้อมูลจากหลายช่องทางมากขึ้น ผมจับไอ้สามลำนี้มาแล้ว
มีพื้นไหนที่พื้นที่ไหนที่จะเฝ้าระวังเป็นพิเศษในหน้าน้ำ กระจายขายน้ำมันในทะเล
คือในน่านน้ำเนี่ยผมว่าตอนนี้ไอ้ตัวใหญ่ที่โดนจับมาเนี่ยครับมันทำให้ เกิดแรงกระเพื่อมทำให้การที่จะลักลอบกระทำความผิดเนี่ยมันมันลดลงจนถึงหายไปเลย เพราะตำรวจน้ำ ปีนี้ผมให้งบค่าน้ำมันเชื้อเพลิงตำรวจน้ำเยอะมากนะเพื่อต้องการให้ออกไปลาดตระเวนต้องการให้ออกไปป้องกัน นะครับคือให้เต็มที่อ่ะ ให้เต็มที่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ผมมั่นใจ ผมให้แล้วมีผลงานจับกุมได้ นี่นี่คือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดที่ตามมา
หมายถึงว่าพอตัวใหญ่โดนอย่างนี้ตัวเล็กระส่ำกันหมดเลย
ต้องไปหาข้อมูลให้หน่อยดีครับผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ถามเป็นความรู้นิดนึงครับกรณีเนี้ยมันมาจากต้นทางมาจากไหน
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
แล้วส่วนใหญ่แล้วที่เราพบมาในอดีตที่เราดำเนินคดีมาแล้วเขาได้เอาน้ำมันมาจากไหน
ขอให้สอบสวนให้แล้วเสร็จก่อนได้ไหมครับ
ไม่ไม่คดีก่อนหน้านี้ครับส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมา
คดีก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำมันทีใหญ่คดีแรกอันเนี้ยที่เหลือมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
มีข้อสงสัยว่าเขาไม่เอามาจากแท่งก่อนถ้าเราสืบไปถึงแท่งจริงๆเราสามารถดำเนินคดีได้
ผมเอาหมด ผมบอกแล้วถึงใครผมเอาหมด ผมไม่สนใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ยังยังยังไม่
ขอเวลาทำงานนิดนึงครับให้กระบวนการสอบสวนเขามีเวลามากกว่านี้หน่อย
แต่ในส่วนของตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะในคณะผลการตรวจสอบนี้จะออกได้สักเมื่อไหร่นะ
ไม่ช้าหรอกครับ ไม่นานนะฮะ ขอเวลานิดนึงนะครับ เคลียร์นะครับก็ฝากฝากพวกเราด้วยนะครับ เห็นบอกว่าผมดุไม่กล้าเข้ามาถามมาถามได้เลยนะ ผมก็เหมือนในคนทั่วไปเพียงแต่บุคลิกผมอาจจะไม่ค่อยแบบ คุยกับใครไม่ผมชอบแบบทำตัวเงียบๆโลโปรไฟล์นะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ทักถามได้นะพวกเราจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยมันทำงานจริงมันอะไรต่างๆจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับสื่อมวลชนได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ที่มีเรื่องของผมมาแจ้งส่วนคือประเทศผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ